Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. พุทธประวัติจากพระโอษฐ์ หน้า 428 ภิกษุทั้งหลาย อริยสัจว่าด้วยเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีอายตนะหก เพราะมีอายตนะหกเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะขึ้นครบถ้วน กองทุกข์ทั้งสิ้นย่อมเกิดมีขึ้นได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้แล อริยสัจว่าด้วยเหตุให้เกิดทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย อริยสัจว่าด้วยความดับสนิทของความทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือ เพราะอวิชชานั่นเองจางดับไปไม่มีเหลือ จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งอายตนะหก เพราะมีความดับแห่งอายตนะหก จึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาติ ชรามรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะ จึงดับสนิทไป กองทุกข์ทั้งสิ้นย่อมดับไปด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้แล อริยสัจว่าด้วยความดับสนิทของความทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย อริยสัจว่าด้วยข้อปฏิบัติให้ถึงความดับสนิทของความทุกข์เป็นอย่างไร คือหนทางอันประเสริฐอันประกอบด้วยองค์แปดนี้เอง ได้แก่ความเห็นถูกต้อง ความดำริถูกต้อง ความมีวาจาถูกต้อง ความมีการกระทำทางกายถูกต้อง ความมีอาชีวะถูกต้อง ความมีความพยายามถูกต้อง ความมีการระลึกประจำใจถูกต้อง และความมีการตั้งใจมั่นอย่างถูกต้อง ภิกษุทั้งหลาย นี้แล อริยสัจอันว่าด้วยข้อปฏิบัติให้ถึงความดับสนิทของความทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ข้อใดที่เรากล่าวว่า ธรรมที่เราแสดงแล้วไม่มีใครข่มขี่ได้ เป็นธรรมไม่มัวหมอง ไม่มีทางถูกตำหนิถูกคัดค้าน จากสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายดังนี้นั้น ข้อความนั้นเราอาศัยข้อความเหล่านี้แล กล่าวแล้ว Tathāgate ekantagato abhipasanno เลื่อมใสอย่างยิ่งในพระตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียว